สวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้พี่มาพร้อมๆกับเซต Power Amp ดีๆ แรงๆ ราคาพิเศษสุดๆ ไปเลยค่ะ Power Amp 2 Channel คุณภาพดีมีมาตรฐาน แบรนด์ Bumper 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 รุ่น 100.2 AB ค่ะ กำลังขับ 100คูณ2 RMS หรือจะขับเป็น 200คูณ1 RMS ก็ได้ ขับเสียงกลางแหลม แนวแรงๆ ได้ 4 ข้าง ขับซับเบสแนวนุ่มลึกได้ 1 ข้าง หรือ 1 คู่ สินค้าคุณภาพดี มีใบรับประกัน 1 ปีนะคะ รายการนี้พิเศษมากๆเลย ปกติ Power Amp ราคา 6,400 บาท แต่เราไม่ขาย เราขายแค่ 3,900 เท่านั้น ยังไม่พอ มีลำโพง 6 นิ้วให้อีก 4 ข้าง ยังมีจานบินให้อีก 4 ข้าง โอ้โห รวมแล้วเป็นลำโพงตั้ง 8 ข้าง เท่ากับ power 1 เครื่อง 3,900 บาทเนี่ย ได้ลำโพงไป 8 ข้างเลยทีเดียว ไม่พอนะคะ เรายังส่งฟรีทั่วไทยอีกค่ะ โอกาสดีๆ อย่างเงี้ย จะหาได้ที่ไหน สั่งวันนี้เลยค่ะ